สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุม Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่ที่ได้ สามไม้เท้า The High Priestess ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า ห้าดาบ สองไม้เท้า The Sun หนึ่งเหรียญ ห้าถ้วย ตัวตนเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบวางแผน ชอบคิดลึกคิดนาน คิดสลับซับซ้อนมีตรรกะ หรืออาจจะเป็นคนชอบเก็บความลับ หรือเก็บงำไม่บอกอะไรใคร มีปัญหาอะไรก็ไม่แจ้งไม่บอกใครไม่แก้ปัญหา ปล่อยปัญหาทิ้งเอาไว้ แต่โชคดีที่เป็นคนเก็บเงินเก่งมีเงิน มีคนช่วย support หรืออาจจะมีโชคมีลาภ แล้วก็เป็นคนที่ขยันในระดับกลางๆ สติปัญญากลางๆเอาตัวรอดได้อยู่ การเรียนการศึกษามีการวางเป้าหมายไว้แล้ว แล้วก็ค่อยๆทำตามลำดับขั้นตอน หากเจอเจอปัญหาอะไรค่อยๆแก้ไปก่อน ยังแก้ไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนใหญ่ค่าเทอมค่าใช้จ่ายในการเรียนการศึกษาค่อนข้างจะแพงหรือใช้เงินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ด้านวิชาความรู้ก็เรื่อยๆ ไม่ได้ยากอะไร เรียนไปเรื่อยๆ สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ที่ช่วงนี้อาจจะศึกษาอยู่หรือเรียนอยู่ หรืออาจจะไปเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหวิทยาการ วิทยาการจัดการ การบัญชี การเงิน ช่าง วิศวกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะเรื่อยๆ มีขั้นมีตอนก็ทำไปตามขั้นตามตอน มีปัญหาก็ค่อยๆแก้ ถ้ามีปัญหาอยู่แล้วแก้ไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ก่อนไปทำงานอื่นที่สำคัญกว่า ส่วนใหญ่แล้วหัวหน้า support ดีเพื่อนร่วมงาน support ดี มีความใกล้ชิดกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่จะเป็นคนที่ถ้ามีปัญหาส่วนตัว ก็จะไม่ค่อยพูดบอกใคร หรือถ้ามีปัญหาในเรื่องงานมันเล็กน้อยมากๆก็จะไม่บอกเดี๋ยวแก้เอง ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพ อาจจะเป็นงานที่ทำอยู่ หรืออาชีพที่ทำอยู่ หรืออาจจะไปเลือกทำในอนาคต การเงิน การบัญชี นักวิชาการ นักวางแผน นักปล่อยสินเชื่อ นักปล่อยเงินกู้ นักการธนาคาร นักการเงิน พนักงานที่ทำงานอยู่ในธนาคาร เกี่ยวกับธนาคารที่มีขนาดใหญ่ นักให้สินเชื่อ นักปล่อยสินเชื่อ นักทวงหนี้ หรืออาจจะเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทรับทวงหนี้ หรือรับเคลมหนี้ หรืออาจจะคอยติดตามหนี้ หรืออาจจะเปิดร้าน หรือบ่อนการพนันหรือคาสิโน หรืออาจจะขายสลาก ขายเกี่ยวกับเรื่องที่เสี่ยง หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการพนัน อาจจะเป็นพนักงานอยู่ในบ่อนการพนันก็ได้ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะได้มาเป็นงวด หรือได้เป็นก้อน ส่วนใหญ่แล้วจะได้ก้อนเล็กๆ ไม่ใช่ก้อนใหญ่ ไม่ค่อยจะได้รับเงินจากงานประจำ ส่วนใหญ่แล้วถ้าทำงานประจำจะได้เงินเดือนที่น้อยมาก หรือค่าตอบแทนที่น้อย ไม่ค่อยมีเงินเก็บจากงานประจำ ถ้าจะมีเงินเก็บออมหรือนำไปลงทุน ส่วนใหญ่จะได้จากงานที่เป็นระยะสั้นๆ หรือเป็นงานที่นอกเหนือจากงานประจำ ส่วนโชคลาภมีโชคในการเสี่ยง ไม่ว่าจะทั้งการลงทุนด้วยเงิน หรือเสี่ยงด้วยเงิน หรือจะเสี่ยงด้วยวิธีการอื่น ก็จะได้เงินกลับคืนมา แต่ค่อนข้างจะจำนวนน้อยแต่บ่อย สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระวังบ้างในเรื่องของความเครียด แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ส่วนอุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำ ทางรถยนต์ หรือในการเดินทางต่างๆไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักครอบครัวคนโสด จะพบเจอเจอรัก จากเพื่อนสนิทมิตรสหายพ่อแม่ญาติพี่น้องแนะนำมาให้ เป็นคนที่มีลักษณะคุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน ผิวไม่ค่อยออกขาว ค่อนข้างจะผอม บ้างาน ขยันเกิน หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีตรรกะ มีเหตุผล หรือจะทำอะไรต้องมีหลักการอ้างอิงตลอด ส่วนคนที่ไม่โสด อาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องที่เกี่ยวกับงาน หรืออาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเดินทางไกลแยกย้ายกันอยู่กันคนละที่ละทาง แต่ก็สามารถติดต่อกันได้โดยทางโทรศัพท์หรือสื่อโซเชียล ควรจะหมั่นพูดคุยกัน เพื่อที่จะได้ไม่เหงาหรือเกิดการห่างไกลกันทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ